วีลค ch, ั history, ่มแบ็คทูแบงคอกแบทเทิลเทคเดอะแชนแนลแวร์วีดิฟดิฟอินทูสวีตเอเชียสเดฟเอนส์ปรัชญามิลิเตอรี่โมเดิร์นิเซชันแอนด์คัตติ้งเอ็ดเทคโนโลยีรีชาร์ปอินเดอะบาลานซ์ออฟพาวเวอร์ทูเดย์สโฟกัสอีส์วันออฟเดอะมอสติมิฟิเคียนเดฟเอนส์ดีเวล็อปเมนต์ในไทยแลนด์สเรซอนที่สตรีไทยแลนด์สออเดอร์ออฟแอดวานซ์ซับเจสสามสิบเก้ากริปเป็นไฟท์เตอร์แอร์แกรฟดิสมูฟแฮสเอสทาร์เก็ตซีเรียสเอทเทนชั่นนอตโอลีวิดอินอาเซียนบ วอล์กอันแพ็กไว้ดิสโปรคูเรเมนเตอร์ว่ามันหมายความว่าอะไรสำหรับกองทัพอากาศไทยเดอร์ออริจินอลพาวเวอร์บาลานซ์แอนด์เดอะคัลทรีบรอดเอบริทารีโมเดิร์นิเซชันสตรัทติจีทูสตาร์ทเลสอันเดอร์สแตนเดอร์แอร์กราฟเอเซลเดอร์ซับเจสสามสิบเก้ากริปเปนดีวิลโลพเอดอินสวีเดนอีสเอเฟอร์พลัสเจเนเรชันมันติโรไฟเตอร์เจ็ดอีทอีสดีไซน์วิดอัพฟอร์ดดิบิลิตี้ฟลี็กซิบิลิตี้แอนด์คัตติ้งเอ็ดอีโอนิกอินไมอัลไลท์เฮฟเวีย มอร์เอ like ็กเพนซีฟเจ็ตไลท์เดอะเอฟสิบห้าออเดอร์ยูโรไฟเตอร์ทายูนเดอะคริปเป็นอีสต์บิลฟอร์วอซาร์ติลิตี้อิทแครนเทคออฟแอนด์แลนด์ออนชาร์ตรันเวย์โอเปอเรตฟรอมรีโมทเบสแอนด์อีเวนไฮเวย์ในอิมเมอร์เจนซี่คอนดิชันดิสมักอิทเพอร์เฟกต์กลีสูตรเตส์ฟอร์คาทรีไลท์ไทยแลนด์วิชมัสคับเบอร์บอทคอสตัลดีเฟนแอนด์อินเลนเซคูริตี้อะครอสเอดิเวอร์สทอเรนเดอะคริปเป็นแครรี่แอดวานซ์รัดาสซิสเต็มอิเล็กทรอนิกส์ It is fully network centric, meaning it integrates seamlessly with modern communication and surveillance system. Thailand's air force will not just gain a fighter, but a true force multiplier. Now, why is this purchase such a major defense move? For decades, Thailand has relied heavily on American-made F-16S and older fighter model like the F-5 Tiger II. w h y the F-16 remains a capable aircraft, many of Thailand's jets are reaching the end of their service life. The Gripen p r o v i d e a model, cost-effective replacement that keeps Thailand's air force relevant in the 2 1 s t o n e century. But it's not just about replacing old planes, it's about stepping into the future of air combat. The Gripen a l l o w Thailand to project air power across the Gulf of Thailand, s a f e g a d its maritime t r a a e route, and respond quickly to threat from neighboring air s u a c e s In short, it upgrades Thailand's deterrent posture. We also need to look at timing. The order c o m e at a period of growing regional competition. In Southeast Asia, n a t i o n like Vietnam, Indonesia, and Malaysia are all m o d e r n i z i n g their military. At the same time, major powers such as China and the United States are intensifying their presence in the Indo-Pacific. Thailand's move to secure advanced e q u i j e t e n s u r e it does not fall behind in the regional arms race. Furthermore, the e q p n deal is not only about aircraft. It includes transfer of technology, pilot training, maintenance system, and integration with early warning aircraft. In fact, Thailand already operates sub-area airborne early warning and control system, which seamlessly with the Gripen. This gives the Royal Thai Air Force something it has never had before: a modern, fully networked air combat system. Let's pause and talk about cost-effectiveness. บิคอสตัสแวร์เดิร์ตเปรียบเป็นชายคู่แข่งทูอิตรายวอลโอ per ating cost for เดิร์ตเปรียบเป็นอิสติมอเต็ดแอดราวันท์เอิร์ดออฟเอ็นเอฟสามสิบห้าแอดสิ้งฟิเกนลี่เลสเดนอีเวนเอ็นเอฟสิบหกฟอร์ไทยแลนด์สเดฟเอนด์บัจเจต์วิชิสซับสแตนเชียลบัดนอตออนพาวเวิร์ดโกลบอลซูเปอร์พาวเวอร์ดิสแม็กเดิร์ตเปรียบเป็นเดอร์สมาร์ชอยส์อิทกีฟแอดวานซ์คาบาริลิตี้วิดอัลบรอกกิ่งเดอะแบงก์ลิฟวิ่งรูมฟอร์อินเวสเมนต์ อีกแง่หนึ่งของทิศทางการมองเห็นคือสวีเดนดิเวนดิปเลโอเมซีอันไลน์อเมริกันหรือจีนซัพพลายเออร์สวีเดนเสนอเทคโนโลยีทางทหารพร้อมการเมืองที่มีความเชื่อมโยงที่แข็งแกร่งนี้ทำให้ข้อตกลงนี้ดึงดูดใจสำหรับไทยแลนด์ซึ่งต้องการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างวอชิงตันปักกิ่งและพันธมิตรในเอเชียโดยการไปร่วมกับสหภาพไทยจะหลีกเลี่ยงการล็อกทุนไทยลงในวงกลมของมหาอำนาจใดๆดังนั้นวิธีที่นี้จะช่วยให้กองทัพอร์รี่ไทย เฟิร์สอิดเอนฮันส์ไทยแลนด์สเดฟเฟนซีฟชิลล์คลิปเป็นอาคาร์เปเบิลออฟอินเทอร์เซพิงอินทรูเดอร์ควิกลีเอนเกจจิ่งโบดแอร์แอนด์กราวตากิตวิดพรีซิชันแอนด์โอเปอเรติงอินอิเล็กทรอนิกส์วอลเฟอร์แอนด์แวนิออนเมนต์แวร์จีพีเอสออร์ร่าดาเมบีจัมเม็ดเซคชั่นอิดอิมพลูเวสจอยโอเปอเรชันวิดดาต้าลิงเทคโนโลยีคลิปเป็นแคนแชร์เรียลไทม์อินเทลเจนต์วิดอาร์เทอร์ไทยแพลตฟอร์มนาว่าล์เชฟกราวฟอสเซสออร์แอร์บอลสวิลลันยูนิต This makes Thailand's overall defense posture far more integrated. Third, it boosts pilot training and tactical doctrine. The Royal Thai Air Force has already trained pilots in Sweden, exposing them to NATO style operations and advanced combat tactics. This experience feeds back into Thailand's own military culture. Of course, no procurement is without criticism. Some analysts question whether Thailand, facing economic challenge and political division, ชุด prioritiy high cost defense project Arthur a r d a ด The Gripen Y Advanced is still a 4 t h generation fighter. North TV like the f t h generation F 3 5 But here's the counterpoint Thailand d s n need steel s bomber to maintain d e t e r r e n t What it needs is a reliable, m o d e l and sustainable air force that fits its strategic needs. And the Gripen by n e early a l l m i t u r e p r o v i d e exactly that. The bigger question is how this fits into Thailand's long-term d e f e n s e v i s i o n Thailand has shown increasing interest in balancing its capability, m o d e r n i z i n g the navy with s u b m a r i n e upgrading its land forces with new a r m o r e d v e h i c l e and now securing next-generation air power by diversifying suppliers, buying g r i p e n from Sweden, helicopter from the US, and potentially submarine from China. Thailand a v o i d dependence on a single partner. This ดิส t ันติเ r o a p p ร์แอป t ลสเต t ตเทน n t s autonomy in different d e c i s i o n Moreover a k i n g m ก r เพนอ a r e n ร e จ plain. s They a r e s y m b o l They signal to n e n a l and o n d y t l a t Thailand is committed to maintaining regional stability protecting its sovereignty and asserting itself as a capable m i d t i e r power in ASEAN Let's also talk briefly about o p e r a t i o n and training Report suggests that Thailand's Air Force has already adapted well to the Gripen system พิลอตส์ไฮไลท์อิทยูเซอร์เฟรนดี้คอคพิทอินทิวทีฟคอนโทรลและแอดวานซ์ดาต้าแชร์ริงฟีเจอร์มีนเทนแครอสเอฟเพรซเอ็ดเดอะโลว์เวอร์คอสต์แอนด์โมดูล่าร์ดีไซน์วิชอัลโล่ฟาสเตอร์เทอร์นาราวท่ามบีทเวนมิชชั่นในมิลิเตอรี่เทอร์มแดทมีนมอลแอร์กราฟเอเวอเรเบิลแอดเอนนี่จีเวนไทม์ไฮเออร์ซอร์ตีเรทแอนด์เบเตอร์โอเวอรัลล์เรียดินเอสในพลาคติคอัลเทอร์มอิทมีนไทยแลนด์แอนด์พุทมอลเจ็ตอินเดอะสกาย Let's consider the original implication once more. For neighboring c o u n t r y Thailand's trip is an order set a new benchmark. It may encourage Malaysia or Indonesia to accelerate their own fighter acquisition. For major p o w e r it s h o w that smaller nations are willing to invest in high-end s y s t e m to protect their sovereignty. And for Thailand itself, it c e m e n t e its position as one of the most capable mid-size air forces in Asia. In conclusion. The order of advanced g r e p e n aircraft by Thailand is not just a procurement; it is a strategic statement. It reflects foresight, pragmatism, and a clear recognition that airpower remains at the heart of national defense. Thailand has chosen an aircraft that o f f e r modern capability, affordability, and operational flexibility, while strengthening its defense i n d e p e n d e n t for ASEAN w a t c h e r and global defense a n a l y s t This move is a reminder, Southeast Asia is no longer content with second-hand or outdated systems. Nations here are stepping forward, modernizing rapidly, and sharpening the balance of power in the Indo-Pacific. And Thailand, with its grippen, has just taken a major leap into that future. This has been Bangkok Battletech. If you enjoy this deep dive review into Thailand's grippen order, don't forget to subscribe, like, and so we can continue bringing you detailed analysis on defense, strategy and technology in Southeast Asia. Until next time, stay sharp, stay informed and keep watching the sky.